ค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง ค่ะ ต้นพริกค่ะ พริกหัวเรือค่ะ ใบเพิ่นนะคะ เต็มเลย มื้อนี้จะมาตัดใบทางใต้ออกนะคะ แล้วก็ตัดยอดตามสูตรที่เพิ่นว่านะคะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเขาเฮ็ดได้ผลค่ะ ก็สิมาเฮ็ดนำเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ เขาว่าให้เฮาน่ะ ตัดกิ่งทางใต้ออกจั่งซี้นะคะ ให้โป่งเพิ่นว่านะคะ นี่ ตัดออกค่ะ ทำสวนครัวค่ะ เฮ็ดสวนครัวกินเองนะคะ พี่น้อง ค่ะ ปลูกไว้ค่ะ บ่ได้ปลูกหลายค่ะ ปลูกแต่พอกินในครอบครัวนะคะ คันเพิ่น เฮากินดิบบ่ทันกะตากแห้งไว้ค่ะ ไว้ถ้ากินนะคะ เพราะว่ากะเดี๋ยวนี้กะทั้งพริกแห้งเนาะค่ะเนาะ ทั้งพริกสดนะคะ ตำแจ่วตำหยังกะทั้งพริก ตำได้ทั้งพริกสด ตำได้ทั้งพริกแห้ง บางมื้อก็อยากกินพริกสด ตำแจ่วพริกสด บางมื้อก็อยากกินพริกป่น ตำแจ่วพริกป่น จั่งซี้นะคะ ค่ะ ตัดออกค่ะ ตามสูตรที่หมู่เพิ่นบอกมาว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วมันสำเร็จนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะ นะคะ มื้อนั้นฉันก็เอาขี้เถ้ามาใส่เพิ่นค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สิตัดออก ตัดทางใต้ออกให้โป่งเพิ่นว่านะคะ นี่ค่ะ ตัดทางใต้ออกให้โป่ง แล้วก็ตัดยอดค่ะ ให้ตัดยอดออกก่อนนะคะ ตัดยอดออกเพิ่นว่านะคะ เฮ็ดคือเพิ่นบอกนะคะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะคะ แต่ฉันว่า ฉันเคยเฮ็ดไปอยู่ต้นหนึ่งก็งามอยู่ แต่สำคัญนั่นก็คือ บักพริกนี่เพิ่นมักจะกูดเนาะค่ะเนาะ มักกูด เพราะว่ามักเป็นใบกูดๆ นั่นนะคะ ค่ะ ต้นเพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัดออก เพิ่นว่าอย่าทันเอาหน่วย เพิ่นว่านะคะ ให้ตัดกิ่งตัดยอดออกก่อน ตัดใบทางใต้ออกก่อน เพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นก็จะขึ้นมาใหม่ งามกว่าเก่า เพิ่นว่านะคะ นี่ก็คือฟังคำคนสำเร็จเนาะค่ะเนาะ คนสำเร็จเขาว่ามา ก็ฟังเขาค่ะ คนที่ทำสำเร็จนะคะ ค่ะ มื้อนั้นเอาขี้เถ้ามาใส่ก็ดูสีสดชื่นขึ้นอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะ จะเฮ็ดแบบนี้ไปทุกต้นค่ะพี่น้อง พู้นนะคะ แปลงนี้นะคะ ก็จะถอนหญ้าออกไปนำค่ะพี่น้อง ถอนหญ้าออกไปแล้วก็จะเฮ็ดแบบเดียวกันนี่นะคะ เบิดซุต้นเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อุ๊ย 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 <laughs> ค่ะ พามาตัดยอดบักพริกค่ะพี่น้อง ตัดยอดบักพริกนะคะ แล้วก็สิใส่ปุ๋ยเพิ่นแหน่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ